คุณผู้ชมครับขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการที่มันที่สุด และเอาค่ายมาชนกันมากที่สุด เพราะนี่คือรายการมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่าย
คู่แรกจบไปน็อกเอาท์หนึ่งแต้มของมุมน้ำเงินพรวาริน และจากนี้ไปคุณผู้ชมครับ ความมันในคู่ที่สองกำลังรอคุณผู้ชมอยู่ เริ่มต้นในคู่ที่สองพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมครับ เราไปทำความรู้จักนักมวยจากมุมน้ำเงินกันก่อน นักชกจากอุบลราชธานี เป็นมวยอาวุธครบเครื่องวัย ยี่สิบสาม ปี ผ่านการชกมาไม่ธรรมดาครับ หกสิบห้า ไฟต์ชนะ สี่สิบห้า เสมอ สอง แพ้ สิบแปด ไฟต์
And the second fighter tonight representing อุบลราชธานี at twenty-three years of age, and he had professional record of sixty-five fight and forty-five win and eighteen losses.
และขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงิน จากอุบลราชธานี พายุใหญ่ พรวาริน
Ladies and gentlemen, he come from Pornwarin Gym. And please welcome in the blue corner พายุใหญ่พรวาลิน
นั่นคือนักชกจากพรวารินในมุมน้ำเงิน จากนี้ไปครับ เราไปดูนักชกในมุมแดงกันบ้าง นักมวยจากอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ฉายาไอ้ตีซ่า วัย ยี่สิบสาม ปีครับ มวยอาวุธแข็งแกร่ง เกาะในปั้มตีเหนียวแน่น ผ่านการชกมาแล้ว ห้าสิบสอง ไฟต์ชนะ สามสิบหก เสมอ สอง แพ้ สิบสี่ ไฟต์
And his opponent in the red corner representing Samut Prakan and twenty-three years of age, and he had professional record of fifty-two fight and thirty-six win and fourteen losses.
และจากนี้ครับขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากสมุทรปราการ ไอตีซ่ากล้ารบ ก.กลั่นบุศย์
Muay Thai Battle.
Ladies and gentlemen, he come from กอกันบุตร team and please welcome in the red corner กาลบกอกันบุตร
ใน Battle ประจำวันศุกร์ที่ เก้า กันยายนนะครับค่ายมวยกอกันบุตรกับค่ายมวยพรวาริน ตอนนี้นั้นสรุปคะแนนแล้วพรวารินนั้นนำอยู่ หนึ่งต่อศูนย์นะครับมาถึงคู่ที่สองของรายการกล้ารบ กกลั่นบุตรครับเจ็ดสิบกิโลกรัมจะเจอกับพายุใหญ่พรวารินครับ
ทางด้านมุมน้ำเงินครับพายุใหญ่พรวารินหรือว่านาย พรสถิตผุดผาครับจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับวัย ยี่สิบสาม ปี พกส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรมาโอ้โหรูปร่างสูงยาวครับส่วนทางด้านมุมแดงครับไอตีซ่าครับนายอดิเชษฐ์แซ่เตียวครับจากอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการวัย ยี่สิบสาม ปีเท่ากันครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เคยมาชกที่นี่แล้วหนึ่งครั้งครับแพ้คะแนนให้กับวาลินสตาร์โวนแม่ ประทะกับเบอร์ใหญ่ๆของซูเปอร์สตาร์ของ max muaythai ซะด้วยครับ เจ้าทางด้านกล้ารบนะครับ รูปร่างวันนี้ได้ได้ช่วงหนาด้านมุมน้ำเงินในสูงสูงครับ สูงยาวเข่าดี
คู่แรกนั้นพิกัด เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมนะครับคู่ที่สองนั้นพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัม สู้กันด้วยศักดิ์ศรีของค่ายแหละครับ
แต่แต้มแรกนี่ตกไปอยู่ที่ทางด้านพรวาลินเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาดูแต้มนี้ครับจะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับกอกันบุตร
กรรมการสนธยาไพรอนันต์นะครับเป็นกรรมการผู้ว่าบนเวทีส่วนข้างล่างนั้นมียอดยิ่งเกษรมาลานากินคำศรีแล้วก็ชัยนาทหารวิเศษครับ
ทางด้าน มุมแดงครับยังเป็นคุณพานุพงษ์ถนัดค้าครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับ ลูกน้องในสังกัด
และพี่เลี้ยงนั้นเป็นยันแดงศักดิ์หอมสินนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของ พายุใหญ่พรวารินคุณอภรชื่อต้นนั้นยังไม่ขึ้นไปถอดมงคลนะครับ ยังให้ทีมงานขึ้นไปแทน
นี่ครับค่ายมวยมาตรฐานครับใครถอดก็ได้ครับ ขอให้ฟอร์มการชกดีอย่างเดียว เริ่มต้นขึ้นแล้วครับแม่เปิดฉากมาไอ้ตีซ่าครับหรือว่ากล้ารบ ซัดด้วยแข้งขวาไปก่อนเลย โอ้ยแม่เจอเตะก้านคอครับ
โอ้โหทักทายหนักๆแล้วครับพายุใหญ่ สายก้านคอทีเดียวแต่กล้ารบยังเฉยครับ
โอ้โห เล่นกันหนักๆแบบนี้ครับ พยายามพยายามจะหาจังหวะครับกล้ารบแม่เจอถีบดักเอาไว้ พายุใหญ่ถีบแม่เจอแข้งขวาทันทีเลยครับ
โอ้ เอาละครับฝ่ายหนึ่งเล่นงานบริเวณฐานล่างอีกฝ่ายหนึ่งเล่นงานบริเวณก้านคอ
แล้วมวยซ้ายกับขวาด้วยครับอ้าวเลยครับพายุใหญ่พยายามจะเดินหัวซ้ายเจอหมัดนี่ครับเจาะล่างกับปั้นขวาเจาะล่างอีกแล้ว
โอ้ อะมาเลยครับ ท้าดวลชวนแรกเลยครับพายุใหญ่พยายามจะลุยหมัดในขณะที่กล้ารบนั้นเจาะล่างแล้วมาเป็นชุดเหมือนกันครับกล้ารบ
โอ้เตะซ้ายจะหัวก้านคอหลุดครับเจอแข้งขวาของทางด้านกล้ารบ เอาเลยครับหมัดขวาปักหลักแลกกันแล้วครับ โอ้โห พยายามจะสาดแข้งซ้ายยาวๆครับพายุใหญ่
ไม่หนีเหมือนกันครับดูครับโอ้ยปักหลักแรกเลยครับ
หาดวลชวนแรกครับ นี่ครับโอ้โหเจาะล่างอีกแล้วครับพับนอกพับในตอนนี้เริ่มแดงแล้วครับพยายามจะปัดล่าง
แล้วพยายามจะขวางไว้ครับ
พยายามอาศัยความยาวความความใหญ่แล้วครับพายุใหญ่ โอ้โหทิ่มลำตัวเจอเข่าครับ
จังหวะเสียบเข่าซ้ายของพายุใหญ่ดูครับโอ้ยเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับเหมือนกับได้ทีกล้ารบเลยสวนด้วยเข่าซ้าย
อ่าลูกนี้ไม่ได้ตั้งใจครับเสียบซ้ายเข้าที่กระจับครับ อ่า ลุยกันต่อครับแหม่พยายามจะล้วงลำตัวเจาะล่าง เอาคืนบ้างเหมือนกันครับธนพายุใหญ่
เอาละครับเจอมันแล้วโอ้ยดูครับใช้เหลี่ยมช่วยนะครับ
โอ้แล้วมีศอกแล้วครับศอกซ้ายของพายุใหญ่ดันมาเสียบขวา กาลบโอ้โหนี่ครับขวางหน้าแล้วงัดศอกขวาครับ
กล้ารบโอ้ โอ้ยใช้ซ้ายนั้นขวางหน้าไว้นะครับแล้วขวานั้นปักด้วยศอก
ทางด้านพายุใหญ่แทงและข่าวไว้แม่ยังยิ้มได้อยู่ครับทางด้านพายุใหญ่
โอ้ย มาแล้วครับศอกซ้ายของพายุใหญ่และมีทีสลับ
ดูครับโอ้โหศอกอ้าวศอกกับศอกเลยครับอ้าวเจอศอกขวาของทางด้านก้าวรบครับ
โอ้มันจริงๆครับคู่นี้ต้นยกนั้นแลกหมัด อ่าช่วงปลายยกนี่แลกศอกเลยครับ
กระลบวางขวาแม่ดึงไม่พ้นครับแต่สวนด้วยศอกเอาเลยครับนี่ครับศอกแม่พกมีดกันคนละเล่มครับ
โอ้โห คนละดอกคนละทีแต่ยังไม่มีแผลยังไม่ได้เลือดครับขยับเข้าไปเจอแข้งขวาของกล้ารบ
โอ้โหเสียบซ้ายวางแข้งขวาสวนเอาเลยครับในกับนอกบิดมาไม่ล้มครับ
อ่าแลกกันคนละทีครับระหว่างแข้งกับเข่า ขยับต่อยลำตัวเจอแข้งซ้าย
จะปัดล่างอีกแล้วครับปัดเขาไม่ล้มนี่เสียแรงครับหมดยกแรกครับมัน พาท่านผู้ชมกลับเข้ามารับชมความมันกันอีกครั้งครับกับมวยคู่ที่สองของรายการในวันนี้กล้ารบกอกันบุตรกับพายุใหญ่พรวารินครับในช่วงยกแรกที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าสามนาทีมีค่าจริงๆครับใส่กันไม่หยุดพักเลยครับดูภาพช้าครับ
เดือดจริงๆครับดูครับโอ้โห มาครับเล่นงานก้านคอก่อนครับพายุใหญ่
โอ้โห
นี่ครับ เตะซ้าย
แม่โดนนะครับ ซัดเข้าไปเต็มๆ ตรงขมับครับแต่กดไม่ลงโอ้โหจังหวะนี้ครับลูกไม่ได้ตั้งใจครับ
จังหวะแทงกระจับโอ้โหกรรมการต้องเตือนเลยครับ
นี่ครับแล้วเหลี่ยมตัวของทางด้านก้าวรบครับ มาตามกันต่อครับแม่คู่นี้ไม่รู้ว่าไปมองหน้ากันด้านหลังเวทีหรือเปล่าครับขึ้นมาใส่กันไม่หยุดจริงๆ
ว่ากันต่อครับยกที่สองครับ
เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ขยับลุยบ้างครับพายุใหญ่เสียบซ้าย
โอ้โหจังหวะเสียบเข่าซ้าย กล้ารบพยายามจะคืนด้วยศอกครับและมีหมัดเสริม
โอ้ย ออกลูกยาวๆครับไม่ต้องจับครับวงในโอ้ยกำปั้นซ้ายแม่แล้วเสียบซ้ายตามอีกหนึ่งดอกครับทางด้านพายุใหญ่
โอ้มาเหมือนอ่อนแอนนะครับแต่ประเภทอ่อนนอกแข็งใน กล้ารบเสียบซ้าย
ดูครับ โอ้ยกระแทกแบบนี้ครับ เข่าขวาเข่าซ้าย
โอ้
แม่แต่งตัวไม่นานครับแต่ออกแต่ละลูกนี่หนักๆนะเอาศอกซ้ายเจอแข้งขวาอีกหนึ่งดอก
โอ้ย อ้าวมาเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกโอ้ยโอ้แต่เตะแล้วตัวเองนั้นเสียหลักครับพายุใหญ่เบียดเข้าไป
เอาเลยคล้องในเสียบซ้ายยัดกระแทกนี่ครับดูครับ โอ้โห รูปร่างนี่เสียเปรียบอยู่แล้วครับวงในแต่กระแทกออกแต่ละทีครับ โอ้โหจิ้มลำตัวได้ผลหรือเปล่าอ้าวยืนตัวแข็งตัวงอเจาะล่างโอ้โห
โอ้ยโอ้ท้าดวลชวนแรกเลยครับพายุใหญ่ ประเภทของหนักของแรงมาเลย
เอาละครับเดี๋ยวดูครับทีคุณผมไม่ว่าครับ พายุใหญ่พยักหน้าลุยต่อ
เรื่องของหัวจิตหัวใจดูครับ ในอดีตนี้มีจอมลงทุนเยอะแยะไปหมดครับ พายุใหญ่มาอีกแล้วครับจอมลงทุน
โอ้โหศอกขวาดันค้ำ แม่ดึงหลบได้ครับ แทงซ้ายยาวๆแล้วเสียบขวาดัก โอ้เริ่มช้าลงอย่างเห็นได้ชัดแม่
อ้าว
แทงนี่ทะลุถึงด้านหลังเลยครับ
โอ้โหโดนแล้วสะดุ้งอ้าวสะดุ้งหยุดหยุดให้เห็นมาแล้วครับกล้ารบต่อยลำตัวและใบหน้าสลับ อ่าพายุใหญ่
โอ้ยยังยังยังแข็งอยู่ครับไม่หล่นครับ
โอ้ย โดนเป็นพายุเลยครับพายุใหญ่
เอาละครับกาลบค่อยๆเลือกครับพยายามจะล้วงลำตัวเน้นเป้าใหญ่เลยครับนี่ครับเสียบซ้ายโอ้ยังไงก็เอาไม่ลงครับ
โอ้โห เรื่องความอึดความทนนี่ต้องยกให้พายุใหญ่เลยครับแต่อาวุธนั้นรับไปเยอะเหลือเกินกล้ารบพลังเล่นกำลังจะเล่นเกมครับโอ้ย
โอ้โหปล่อยให้คู่ชกออกอาวุธแบบนี้ครับ แต่ต้องดูที่กล้ารบด้วยครับว่าออกเยอะจะหมดหรือไม่ เอาละครับพยายามจะคล้องในตีได้ทีเดียวครับพายุใหญ่
รับเข้าไปเยอะๆนี่ไม่เป็นผลดีกับร่างกายครับอาวุธ โอ้ยขยับมากล้ารบสลับแทงและถีบและมีหมัดเสริมอ้าว
พยายามจะค้ำเหมือนกันครับโอ้เจอหมัดของกล้ารบชิงออกมาซ้ายแม่แม่นครับ ดูวงในคล้องได้โอ้โหคล้องได้ตีไม่ได้ครับ
โอ้ อ้าว พายุใหญ่ โดนเป็นพายุเลยครับขยับเข้ามา
ยกนี้จะเหมาหรือเปล่าครับกล้ารบโอ้โหกระโดดสับศอกเลยครับ ดูครับแล้วเสียบซ้ายวงในดันแล้วก็แทกยัดเข้าไป โอ้โดนไปเยอะพอสมควรครับแต่ไม่ลงครับพายุใหญ่
อ่า โอ้ย
หมดยกที่สองครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ เรายังอยู่กับรายการมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายครับนี่คือท่าทรหดของจริงครับ เจ้าพายุใหญ่พรวารินแม่เจอไปหลายขั้นนานครับ
โอ้ เจอเหมือนพายุเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกดูครับปัก
โอ้แต่ต้อง
ปักศอกซ้ายไปก่อน
ต้องยอมรับว่าแกนั้นทนทายาทจริงๆครับเรื่องหัวจิตหัวใจนี้สอบผ่านเกินร้อยนะครับดูครับโอ้ย
โอ้โหแต่ดูครับรับแม่จังหวะนี้เตะแล้วเสียหลักครับล้วงลำตัวนี่ <laughs> มาเป็นพายุจริงๆครับหมัดของเจ้าก้าวรบ
โอ้เล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าแล้วดูครับอ่ามีการท้าทายด้วยครับ
ปล่อยกาดทิ้งกาดไปแล้วนะครับ แต่ยังไงก็เอาไม่ลงครับ
โอ้โห
โอ้โหดูครับนี่แล้วยังพยักหน้าเรียกอาวุธของก้าวรบอีกครับ
อือหือ ดูครับเดือดจริงๆครับ
เดี๋ยว
เอาละครับสามนาทีที่เหลือครับ
มาตามกันต่อครับ แต้มนี้ จะตีตื้นได้หรือไม่ครับกอกลั่นบุตรต้องถามก้าวรบครับ
อือหือ เล่งเยอะๆจะมีผลหรือเปล่าครับเอาละครับพายุใหญ่รับแล้วจะคืนได้หรือเปล่าครับยกนี้
พยายามจะเดินประกบวงในแล้วครับเดินเสียบขวา นี่ครับเตะแข้งขวาสูงๆเลยครับก้าวรบ
โอ้ยทิ้งด้วยหมัดซ้ายและศอกซ้ายครับดูครับโอ้ยมาแล้วครับพายุใหญ่ อ้าว
โอ้โหมาจริงๆครับ ได้รับเสียงกระตุ้นจากทีมงานดูครับหมัดขวาโอ้ยหมัดซ้าย
โอ้ยมา
เครื่องติดเครื่องร้อนแล้วครับ
โอ้ยดูครับกองเชียร์ในสนามเฮลั่นเลยครับ พายุใหญ่
นักลงทุนครับ ยกที่แล้วนี่ปล่อยให้คู่ชกนี่ทำบิดมากกระลบแม่
อ่า
เจ้าพายุใหญ่เสียหลักล้มลงไปครับ
โอ้ขึ้นมาเดินต่อครับ ขยับเข้าไป กล้าลบโอ้ยเจอเหมือนกันครับกล้าลบเจอหมัด
พยายามจะอุ้มบิดมา กล้ารบเหมือนจะช็อตจะยุบไปเหมือนกันครับ แม่พยายามจะสอกกลับ
โอ้ โอ้พายุใหญ่แกรู้ครับขยับเข้าไปกล้าลบพยายามจะเบรกไว้ด้วยถีบครับแล้วทิปด้วยหมัด อ่า
พยายามจะถีบดักโอ้โหหมัดซ้ายคล่อมครับเจอเข่าของทางด้านก้าวรบกระแทกคืน
มวยใหญ่นั้นออกอาวุธแต่ละดอกแต่ละทีนั้นรุนแรงนะครับ
โอ้ยแข้งซ้ายสวนกันครับจังหวะนี้
อ่า
กาลบ อาอาการเริ่มป้อแป้เหมือนกันครับยกที่แล้วเร่งไปพอสมควรของในตีขวา
โอ้
พายุใหญ่ก็ยังไม่ได้อะไรที่ชัดเจนมากขึ้นครับ
อ่าออกมาเร่งต้นยกทำได้ดีครับแต่โอ้พอหยุดปั๊บนี่ปล่อยให้กล้าลบได้หายใจแล้วดีครับกล้าลบนั้นมีแรงฮึดนะครับ ขยับเข้าไปวางแข้งขวา
ดูครับพยายามจะคุมเกมแม่ โอ้โห ต้นน้ำนี่แรงจริงๆครับพายุใหญ่พยายามดีดซ้ายดักเอาไว้
อ่า
หาจังหวะจะโชว์ครับ นี่ครับ
โอ้โห หลงเหลี่ยมไปเลยครับพยายามจะหมุนศอกกลับเหมือนกันครับพายุใหญ่แล้ว
โอ้งัดมาหมดเลยครับศิลปะแม่ไม้ muaythai ครับฤาษีบทยาพยายามจะล้วงลำตัว
แล้วขยับเข้าไป อ่า พายุใหญ่วางซ้าย
ดูครับพยายามจะเดินเข้าไปเหวี่ยงแข้งขวาครับสับศอกเอาอีกแล้วครับโอ้โห หมุนศอกกลับไม่โดนแต่เข่ายังโดนครับ
อ่า แลกกันมาสองยกแล้วครับโอ้ย
มาถึงในช่วงปลายยกครับโอ้โห ดูครับพยายามจะเสียบซ้ายยาวๆบิดมาไม่ล้มครับ
ยกแรกนั้นมีหมัดมีศอก ยกสองก็ลุยกันตลอดครับ
ขวางแข้งขวา หายใจหืดหอบเหมือนกันครับทั้งคู่หมดยกสุดท้ายครับ จนได้ครับคู่นี้แม่แล้วก็ต้องชื่นชมหัวใจครับของพายุใหญ่ครับ โดนเยอะแต่ไม่มีหล่น หัวใจเกินร้อยครับนี่คือท่าทรหดนี่ครับจังหวะในช่วงต้นยกครับล้วงลำตัวแล้วฮุกซ้ายโอ้โหน้ำกระจายครับ
อ่านี่ก็พยายามจะสวนด้วยศอกซ้าย ดูครับโอ้ยหมัดซ้ายของพายุใหญ่
โอ้โหแกร่งและทนทั้งคู่ครับนี่ครับบาทาลูกพักเจอสวนด้วยหมัดซ้ายเลยครับและนี่ฮะอ่าลูกนี้หลุด ดู
จังหวะจะศอกกลับนะครับ
คู่นี้ยืนสดกันนะครับทั้งสามยกครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า มวยคู่นี้จะมีรางวัล Battle หรือ Super Battle
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max No prize ปุ๋ยโฟร์แมน
ไม่มีรางวัลสำหรับนักชกทั้งสองคนนะครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, and the winner is Red Corner!
ไอตีซ่ากล้ารบกอกันบุตรครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
ชัยชนะครั้งนี้นะครับเป็นของค่ายกอกันบุตรนะครับคุณผู้ชมครับและสำหรับตัวนี้ครับพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกับ muaythai Battle ศึกค่ายชนค่าย